สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเขย่าขวัญ กับผมผู้ดำเนินรายการตั้มชัย และทีมงานตั้มชัยใจเพชรด้วยนะครับ ก่อนจะไปสดับรับฟังนั้น ขอเชิญทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าวันที่แฟนผมจากไป แล้วผมพยายามหาวิธีเพื่อให้ได้เห็นเธอ เรื่องนี้เป็นการเล่าจากความทรงจำของผมนะครับ หากสำนวนผิดแปลกไปต้องขออภัยด้วย ผมขอเริ่มเรื่องจากจุดแรกแล้วกัน อาจจะยาวหน่อย แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเป็นคนนครศรีธรรมราช เกิดและเติบโตบนแผ่นดินนี้ผมเป็นคนหน้าตาดี ฐานะดี แต่ผมเรียนไม่จบมหาลัย อาศัยสมบัติที่มีของพ่อแม่ปู่ย่าตาทวด มีแฟนคนแรกตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ตอนนั้นผมมีแฟนเป็นรุ่นพี่ดาวโรงเรียน ได้เสียกัน จนทางบ้านฝ่ายหญิงรับรู้ ผมต้องไปคุยกับทางบ้านฝ่ายหญิง เราเลยได้มั่นหมายกันไว้ก่อน แต่มั่นแล้วไง สาวๆในโรงเรียนก็อยากเล่นด้วยเยอะ ถึงจะรู้ว่าผมมีแฟนอยู่แล้วก็ไม่วายแอบมาคุยกับผม ก็รักในวัยเด็กไม่มีความคิดเรื่องศีลธรรมอะไรหรอกครับ อารมณ์และความต้องการนำไปล้วนๆ ตลอดเวลาผมไม่เคยรู้จักคำว่าพอ ปากหวานหวานเสน่ห์ทำผู้หญิงตบกัน แฟนใครสวยถ้าเล่นด้วยกับผม ผมก็ไม่สนใจเหมือนกัน ถ้าผมจะเอา กว่าจะจบม หก ที่โรงเรียนนั้น ผมกวาดสาวๆในโรงเรียนไปร่วมสิบคน ไม่นับรวมคู่มั่นผมนะครับ คู่มั่นผมเธอเป็นคนหัวดี เข้าสู่รั้วมหาลัยดังในกรุงเทพได้ แต่ผมมันไม่ฉลาด ไม่มีความพยายามอะไรสักอย่าง ติดหรูอยู่สบาย ไม่เคยขวนขวายอะไร ผมบอกพ่อกับแม่ว่าผมขออยู่บ้านเฉยๆสักปีหนึ่งนะ แล้วจะเรียนต่อมหาลัย พ่อแม่ผมก็ตามใจ เพราะผมเป็นลูกคนเดียว ตลอดหนึ่งปีนั้นผมยังคงความเลวได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายในเรื่องผู้หญิงผมบินไปไปมามากรุงเทพนครศรีเพื่อไปหาคู่มั่น สลับกับหาสาวสวยๆในเมืองนครกิน ผมไม่เคยซื้อกินหรอกนะ มีแต่เป เบื่อก็เททิ้ง คู่มั่นผมเธอไม่เคยระแคะระคายอะไรเรื่องนี้หรอก เพื่อนทุกคนช่วยผมปิดหมด ว่าผมแอบกินใคร คบใครซ้อน เพราะผมก็เปเพื่อนปิดปากเหมือนกัน ผมติดสนุกกับชีวิตแบบนั้นจนแฟนผมเรียนจบมหาลัย ผมก็ยังไม่ได้เริ่มเรียนมหาลัยเลยนะครับพอเธอเรียนจบผมให้พ่อแม่ผมไปคุยกับพ่อแม่เธอเรื่องจัดงานแต่งแต่เหมือนฟ้าผ่าลงกลางกระบาลเธอปฏิเสธผมด้วยเหตุผลว่าเธอหมดรักผมไปนานแล้วและผมก็มีดีแค่ความหล่อกับบ้านรวยไม่ได้มียศถาหรือความรู้อะไรที่เหมาะกับเธอ ผมเสียใจแต่ไม่ฟูมฟายไม่โกรธเพราะผมยังคงคิดว่าผมจะเอาผู้หญิงกี่คนก็ได้ทำไมต้องแคร์สาวสวยไม่รู้กี่คนที่ผมสอยมากอดและจบลงที่เตียงผมลุ่มหลงมัวเมาไปกับมายานั้นอย่างถอนไม่ขึ้น แล้วครอบครัวผมก็ตกอับยังกับละครไทยครอบครัวเกิดหายนะ พ่อผมฆ่าตัวตายธุรกิจของที่บ้านก็พังทรัพย์สินถูกยึด เพราะพ่อผมทำธุรกิจมืดบางอย่างอยู่เบื้องหลัง งานสุจริตนะครับ ตอนนั้นผมอึ้งมากปรับอะไรไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างถูกยึดยังดีที่มีแม่ผมมีเงินเก็บส่วนตัวที่ฝากตายายไว้จึงไปขอเอามาใช้ผมซึมเศร้าเพราะรับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่เป็นเดือนเพื่อนๆรวมทั้งสาวๆที่ผมคบอยู่หายหัวไปทีละคนทีละคนจนผมเหลือเพื่อนแค่ไม่กี่คน แม่ผมพาเดินทางเข้าหาดใหญ่เราลงทุนทำร้านขายอาหารตามสั่งด้วยเงินเก็บส่วนตัวของแม่ที่ไม่ได้มากมายอะไร เริ่มต้นชีวิตใหม่ ช่วงแรกๆก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่พ่อแม่เป็นคนอัธยาศัยดีทำอาหารอร่อยก็เลยขายดีในตอนหลังจนต้องหาลูกจ้างมาช่วยหนึ่งคน ตอนนั้นผมคิดได้ผมอยากปรับปรุงตัว ผมเข้าไปเรียนมหาลัยเอกชนในหาดใหญ่ในตอนอายุยี่สิบสามปีพอเลิกเรียนผมก็จะรีบมาช่วยแม่ที่ร้านขายอาหาร มันทำให้ผมได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งผมขอสมมุติว่าเธอชื่อแพรวก็แล้วกันนะครับผมชอบชื่อนี้ แพรวมาทำงานเป็นลูกจ้างของแม่ผมได้ค่าจ้างวันละสามร้อยทำทุกอย่างที่แม่สั่งแพรวเป็นผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดารูปร่างผอมบาง ผิวค่อนข้างไปทางขาวแต่ไม่ขาวมากดูเผินๆเธอคล้ายสาวพม่า แพรวมีบ้านเช่าอยู่ที่บ้านพรุอยู่กับพ่อแม่และน้องสองคนไม่ไกลจากหาดใหญ่ แพรวเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าถ้าแต่งบ้างก็วันสำคัญสำคัญนะนะครับ ผมรู้จักแพรวเริ่มจากการพูดคุยแบบนายจ้างลูกจ้าง เธออายุแค่สิบแปดปีแต่มีความคิดที่โตผิดอายุ ผมเองก็ชอบนั่งคุยกับแพรวบ่อยๆในตอนที่ลูกค้าไม่เข้าเธอจะชอบพร่ำเรื่องสิ่งที่เธอตั้งใจจะทำในอนาคตเป็นฉากๆซึ่งผมก็ชอบฟังแพรวพูดทุกวันแพรวมีคนมาจีบอยู่บ้างส่วนใหญ่เป็นพวกวัยรุ่นขี่รถแต่งเธอไม่สนใจเธอบอกเธอไม่อยากสร้างปัญหาให้พ่อแม่ปวดหัว เลยขอตั้งใจทำงานช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้องๆไปก่อน ตอนนั้นชีวิตผมเหมือนหน่อหญ้าคาที่เพิ่งแทงหน่อขึ้นมาหลังจากโดนไฟไหม้ครั้งใหญ่ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ราคาถูกๆมือสองไปเรียนและเพราะหน้าตาผมมันยังใช้การได้ ถึงแม้จะไม่รวยอีกต่อไปแล้วผมไม่เคยเล่าเรื่องแต่หนหลังสมัยรวยๆให้ใครฟังแต่ก็ยังมีสาวๆเข้าหาผมอาจไม่มากเท่าเดิมแต่ก็มีเรื่อยๆ ผมเข็ดแล้วกับการใช้ชีวิตแบบนั้นและผมจะไม่กลับไปเดินอีกผมไม่เอาแล้วเรื่องคบเพื่อนกินเหล้าเข้าผับผมมุมานะตั้งใจเรียนเลิกงานก็กลับบ้านช่วยงานแม่พร้อมๆกับที่ผมเริ่มสนิทกับแพรวมากขึ้นทุกวัน ผมรู้สึกว่าคุยกับเธอแล้วเหมือนได้เสวนาธรรมกับคนบรรลุโลกยังไงอย่างนั้นนะครับ เธอชอบพูดเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตหลักธรรมต่างๆผมชอบการพูดของแพรวและความคิดของเธอแต่ตอนอยู่ปีสามนั้นผมก็มีผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่งมาติดพัน ผมเองก็ยอมรับเลยว่าเมื่อเธอเข้ามาผมก็หลงหัวปักหัวปั๊มถึงผมจะไม่ค่อยมีแต่ผมก็พยายามหาของดีๆมาให้เธอผมคิดว่าผมไหว เราคือคู่ที่เหมาะสมกันใครๆก็ต้องอิจฉาแต่ผมไม่รู้ตัวหรอกว่าผมมันเป็นแค่หมาจนๆหน้าโง่ที่เธอหลอกเอาโซ่ความรู้สึกล่ามไว้อวดโชว์เพื่อนในมหาลัย ผมตาสว่างเมื่อขับรถไปส่งข้าวและเธอนั่งรถเก๋งกับคนที่มีทองเต็มตัว ยิ้มระรื่นเดินเข้าห้าง ลีการ์เด้นหาดใหญ่ด้วยกัน ผมร้องไห้เหมือนหมาถูกหวดด้วยหวายแส้เยี่ยวผมร้องไห้บ่อยๆนั่งเฉยๆน้ำตาก็ไหลได้เองมีแค่แพรวผู้หญิงลูกจ้างมานั่งปลอบอย่าเสียใจไปเลย โลกมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะคนเรามีภพมีจากไม่ได้ทำบุญร่วมกันมาก็ไม่ได้รักกันหรอก ผมได้แต่สวนแพรวไปว่าบ่นอะไรของเธอแทนที่เธอจะน้อยใจในน้ำคำห้วนๆที่ผมสวนไปเธอกลับฉีกยิ้มใส่ผมแบบกวนๆแล้วชวนไปวัดทำบุญในวันหยุด เพื่อความรักจะดีขึ้นผมก็ไปจากไปเที่ยววันหยุดครั้งแรกด้วยกันครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ก็ตามมาจนนับครั้งไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกดีกับผู้หญิงหน้าตาบ้านๆคนนี้ไปแล้วจนผมเคยถามแกมหยอกเธอว่า ถ้ามีคนแบบผมมาจีบแพรวแพรวจะทำไง แพรวบอกว่าเธอคงไม่ตอบรับเพราะคนหล่อๆมักไม่ค่อยจริงใจและมีคนเข้าหาเยอะเธอไม่อยากเสียใจ แต่ในวันวาเลนไทน์ปีนั้นผมลงทุนซื้อดอกกุหลาบแดง เก้าดอกใหญ่ๆพร้อมตุ๊กตาหมีตัวใหญ่มาขอเธอเป็นแฟนต่อหน้าแม่และลูกค้าหลายคนในร้าน ผมบอกแม่ล่วงหน้าแล้วเรื่องนี้แม่ไม่ว่าอะไรแม่บอกแล้วแต่ใจผม ถ้าตัดสินใจดีแล้วก็เอาแต่อย่าหลอกแพรวมันนะแม่สงสารมันอยู่เหมือนกัน แพรวเขินและไม่ยอมรับดอกไม้ผมเธอยังงงๆและถามผมด้วยอารมณ์ไม่แน่ใจว่า พี่ทำอะไรของพี่เนี่ยอย่ามาล้อเล่นกันสิหนูอายคน เปล่าครับพี่ไม่ได้ล้อเล่นพี่ชอบแพรว แล้วผมก็ร้องเพลงอยากมีเธอเป็นแฟนของไผ่พงศธรในท่อนฮุกคุกเข่าต่อหน้าเธอ ผมขอเธอเป็นแฟนแพรวคงคิดหนักว่าผมเอาจริงเธอเขินมากลังเลแต่ก็รับดอกไม้ กับหมีไป ผมไปที่บ้านของแพรวไปพบพ่อแม่และครอบครัวที่บ้านเช่าที่บ้านพรุ ผมขออนุญาตคบแพรวพ่อแม่เธอที่แรกก็ยังงงๆว่าผมคือใครอะไรยังไงขี่มอเตอร์ไซค์มาขอเป็นแฟนกับแพรว เขาไม่ค่อยเชื่อว่าทำไมผมต้องมาขอคบลูกสาวเขาที่ไม่ได้สวยอะไรแถมเรียนจบแค่กศน.เพราะต้องทำงานช่วยครอบครัวตั้งแต่จบม สาม แต่พอผมบอกว่าผมเป็นลูกชายของนายจ้างแพรวและผมชอบในความคิดความอ่านของแพรวเหนือกว่าสิ่งอื่นใดเพราะที่ผ่านมาผมเคยคบผู้หญิงสวยๆมาแล้วแต่ก็จบไม่สวยสักครั้ง ผมไม่ได้มาหลอกถ้าผมเรียนจบเมื่อไหร่ผมจะมาขอแพรวแต่งงานผมไม่ได้รวยอะไรเหมือนกันแค่พออยู่พอกินพ่อแม่แพรวก็อนุญาตให้เราคบกันได้ ผมพาแพรวไปไหนมาไหนในหาดใหญ่ได้อย่างสบายใจเพราะถือว่าเราเข้าตามตอกออกทางประตูผมพาแพรวไปในมหาลัยดูเธอกลัวๆเธอบอกเธอไม่เคยเข้ามาสถานที่แบบนี้ทำตัวไม่ค่อยถูกตอนแรกๆที่ผมพาเธอเข้าไปมหาลัยเพื่อทำงานร่วมกับกลุ่มเพื่อนในวันหยุดแพรวก็จะขอผมหลบอยู่ที่อื่นรอ เธอบอกเธออายเพื่อนๆผมเพราะเธอไม่สวยกลัวคนนินทา แต่ผมก็ลากแพรวไปจนได้ผมบอกว่าผมไม่อายหรอกเพราะแพรวคือคนสำคัญของใจไม่สวยในสายตาคนอื่นก็ช่างเถอะแพรวสวยสุดในหัวใจผมอยู่แล้วผมจับมือแพรวจนแน่นทุกครั้งที่ไปไหนมาไหนด้วยกันอยากให้เธอมั่นใจ แต่แพรวก็มาจากผมไปเพราะอุบัติเหตุสภาพศพอย่าให้ผมบรรยายเลยแค่นึกถึงน้ำตาผมก็จะไหลแล้ว ผมทำใจไม่ได้แม้แต่นิดเดียวผมหาความสุขในชีวิตไม่เจอเลยผมไม่ต้องการใครอีกแล้ว ผมไม่อยากรับใครเข้ามาสร้างความทรงจำอีกแล้ว ทุกวันนี้ผมยังกอดรูปแพรวยังคงร้องไห้ทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงรักเศร้าๆหลายต่อหลายครั้งในวันที่มืดๆคืนฝนพรำผมยังกอดหมอนข้างโดยคิดว่ากำลังกอดกอดแพรวอยู่เลย ผมลองเข้าวัดฟังธรรมนั่งสมาธิ มันก็คิดได้แค่ตอนฟังแต่พอผมออกมาจากตรงนั้นความรู้สึกเศร้าเสียใจคิดถึงมันก็วนกลับมาหาผมอีกครั้ง มีผู้หญิงบางคนเข้ามาปลอบใจมาคุยกับผม และมีทีท่าว่าชอบผมแต่ผมกลับรู้สึกเพียงว่า เป็นเพื่อนคุยน่ะดีแล้วผมยังกดโทรศัพท์โทรหาแพรวตามเวลาที่เคยทำทุกคืน แม้จะรู้ว่าโทรไปก็ไม่ติด ผมก็ยังเฝ้าทำผมส่งข้อความไปบอกรักในกล่องข้อความ เฟซบุ๊ก ทุกวันทุกคืนผมกลายเป็นเหมือนคนบ้าที่เอาแต่นั่งนอนเดินซึมซึมตั้งแต่วันที่เผาเธอไป ผมก็เฝ้าภาวนาขอให้ผีมีจริง ผมจุดธูปหนึ่งดอกตอนตีสองเรียกชื่อให้เธอมาหาทุกคืน ความเชื่ออะไรที่สอนวิธีเห็นผี ผมก็ลองไปแอบทำจนหมดนะครับ เช่นเอาขี้เถ้าจากการเผาศพป้ายเปลือกตา เหลือแค่วิธีเดียวที่ยังไม่ได้ลองทำ คือเอาน้ำตาหมาดำมาป้ายตาตัวเอง เพราะหมาไม่ยอมให้ผมจับ และผมก็กลัวหมากัด ผมไปนั่งร้องไห้ในสุสานคนจีนตอนค่ำๆ เคาะหลุมด้วย อาอี้ อาม่า อากง ผีมีจริงไหมครับ ถ้ามีจริงออกมาให้ผมเห็นหน่อย ผมจะได้มีหวัง จะได้เจอแฟนผมอีกสักครั้ง ยังมีอีกหลายคำที่ผมอยากจะบอกเธอ เวลาคนเรากำลังเจ็บปวดจากการสูญเสียหนักๆ ผมเลิกกลัวแล้ว ผีเผลอ กลายมาเป็นขอให้ผมได้เจอทีเถอะ ผมขอกระดูกของเธอจากพ่อแม่เธอมาเก็บไว้ในห้องด้วย แล้วคืนหนึ่งเหมือนผมจะสมหวัง ผมฝันว่าเธอมานั่งให้ผมหนุนตักเธอบนเตียงที่ห้องผม เธอไม่พูดอะไรกับผมหรอก ถึงจะเป็นแค่ฝันแต่ผมกลับรู้สึกได้ สัมผัสอบอุ่นมากๆ ผมไม่อยากลืมตา เพราะลืมตาทีไร ความรู้สึกนั้นหายไปทุกครั้ง แล้วผมต้องมานั่งร้องไห้อีก ผมชอบนั่งร้องเพลงเป็นตายร้ายดีของวงลาบานูน ต่อหน้าธูปหนึ่งดอก และห่อกระดูกของเธอทุกวัน ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเธอจะได้ยินหรือเปล่า ผมอาจจะเหมือนคนบ้านะครับ แต่สติผมก็ยังครบถ้วนเหมือนเดิม ผมฝันเห็นแพรวซ้ำๆ บางครั้งมาเข้าฝันเหมือนว่าเราไปเที่ยวด้วยกัน จับมือกัน แต่บางครั้งก็มาสภาพเหมือนตอนเสียชีวิตเละๆ นั่นแหละครับ แต่ผมไม่กลัว ยิ่งตอนฝันว่าแพรวมานั่งขอบเตียงให้ผมหนุนตัก ผมมีความสุขมากครับ จนไม่กี่วันมานี้แม่ผมพาซินแสอะไรไม่รู้มาที่บ้าน ผมว่าเอามาทำไมซินแส แม่บอกผมว่าแม่กลัวผมเป็นอะไรเลยต้องพาหมอผีมา ผมข้องใจว่าผมจะเป็นอะไรยังไง แล้วเกี่ยวอะไรกับซินแส แม่บอกว่ามีลูกค้าบางคนที่เขารู้จักแพรวขี่รถผ่านตอนดึกๆ เขาเห็นแพรวเดินออกมาจากบ้านผม บางคนก็เห็นว่าแพรวยืนอยู่บนระเบียงชั้นสองตอนดึกๆ มองตาขวางสภาพน่ากลัว ช็อตเด็ดคือแม่บอกว่าแม่จะขึ้นมาดูผมในห้อง ผมไม่ได้ปิดห้อง แม่แง้มเข้ามาชะเง้อมองว่าผมนอนหรือยัง แม่ว่าแม่เห็นแพรวนะนั่งอยู่ตรงหัวเตียงกำลังลูบหัวผมอยู่ แม่ตกใจมากแต่ยังครองสติตัวเองไหว เพราะแม่ก็เคยเจออะไรแบบนี้มาบ้าง แต่ไม่ทัก แม่ไม่ค่อยสบายใจ แม่บอกว่าบางคืนตอนดึกๆ แม่ได้ยินเสียงเหมือนมีใครล้างจานอยู่ชั้นล่าง ที่เป็นร้าน ได้ยินเสียงจาน ช้อน ดังโครงเครง มันเป็นงานที่แพรวจะเป็นคนทำ แม่ก็เลยมายืนตรงกลางบันไดแล้วยืนดูเฉยๆ แม่เห็นว่าแพรวน่ะ มาเดินทำอะไรต่อมีอะไรเหมือนตอนยังมีชีวิตอยู่ เดินไปเดินมาทั้งคืน บางคืนแพรวก็มาในชุดที่ชอบใส่ประจำ เสื้อยืด กางเกงยีนขายาว สไตล์วัยรุ่นสาวใต้ แต่บางคืนแพรวก็จะมาในสภาพเละๆ เหมือนตอนที่เสียชีวิต แม่บอกว่าน่าเวทนามาก บางคืนมันก็มาทำท่าทางกวาดร้านทั้งๆที่ ขาข้างหนึ่งขาดรุ่งริ่ง หน้าแหว่ง แขนหัก ข้อหัก แพรวก็ยังมาทำให้แม่เห็น แม่ไม่กล้าลงมาชั้นล่างเลยเวลาดึกๆ เพราะกลัวเดินสวนกับแพรว หน้าร้านแม่จะมีลุงคนหนึ่งแกชอบมาเดินกวาดขยะ เหมือนว่าแกเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับเลยมาหาอะไรทำ แกมาฟ้องแม่ว่าแกกวาดขยะอยู่หน้าบ้านแม่ กวาดกวาดอยู่ แกหันไปมองประตู ประตูจะมีประตูเหล็กที่บ้านเป็นบานพับอีกชั้นนะครับ บานพับมันเปิดอยู่ แกก็คิดว่าแม่ผมคงลืมปิด แกเลยเอื้อมมือเข้าไปจะปิดให้ พอจับปุ๊บ แกเห็นแพรวยืนยิ้มให้แกอยู่ในบ้าน แพรวชอบคุยกับลุงคนนี้ตอนยังมีชีวิตอยู่อะครับ ลุงแกรู้ว่าแพรวตายแล้ว แกก็ช็อกจนเข้าโรงพยาบาลหาดใหญ่เลย แต่แกไม่กล้าบอกใครว่าแกช็อกเพราะเจอแพรวมายืนยิ้มให้ มาบอกกับแม่ผมคนเดียว ไอ้เรื่องที่แพรวตายไปแล้ว แต่ยังมาเดินเข้าออกหรือทำงานในร้านแม่ผมเนี่ย คนรอบๆตัวหลายคนยังยืนยันว่าเห็นจริงๆนะครับ แต่ผมที่พยายามทำหลายวิธีกลับไม่เห็น นอกจากฝัน ถ้าผมเห็นผมจะวิ่งเข้าไปหาแพรวเลย จนวันหนึ่งผมบอกแม่ว่าถ้าเห็นแพรวมาปรากฏตัวทำงานในร้านอีกช่วยปลุกผมด้วย แล้วแม่ก็ทำจริงๆครับ ย่องมาปลุกผมในคืนหนึ่ง แม่ว่าเห็นแพรวมานั่งทำท่ากินข้าวอยู่โต๊ะกินข้าว ผมก็รีบลงมา แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร แม่ชี้ให้ดูว่าแพรวนั่งทำท่ากินข้าว เหมือนที่เคยทำตอนยังมีชีวิตอยู่ครับ อยู่โต๊ะประจำของเธอเมื่อกี้เอง แล้วแม่ก็รีบมาบอกผมเลย ผมเดินไปรอบบ้านเรียกชื่อแพรว แพรว ออกมาหาพี่หน่อย แต่ก็ไม่มีวี่แวว ผมยืนร้องไห้ ตัดพ้อบอกเธอว่าทำไมถึงให้คนอื่นเห็นได้ แต่ทำไมให้ผมเห็นไม่ได้ ผมถามเธอว่าไม่รักผมแล้วเหรอ หรือยังไง คืนหนึ่ง ผมไปนอนที่หอเพื่อนเพื่อทำรายงานจนดึก ก็ไม่ได้กลับบ้าน กลับมาตอนสายๆของอีกวัน มาถึงผมก็เห็นแม่นั่งคุยกับลูกค้าขาประจำ อีก สองสาม คน แม่ก็เรียกผมให้ไปนั่งร่วมวงด้วย แม่บอกว่าน้าสองคนนี้แกก็เจอดี แกบอกว่า แกนอนในบ้านตกดึกได้ยินเสียงร้องเรียกชื่อดังมาจากชั้นล่างตรงหน้าบ้าน นพร นพร น้าน้า นภรแกนอนอยู่ชั้นสองแกก็งัวเงียลุกขึ้นมาชะเง้อมองที่หน้าบ้านที่มันติดถนนก็ไม่เห็นว่ามีอะไรแล้วแกก็ใจหายวูบเพราะนึกได้ว่านี่เป็นเสียงของแพรวโดยปกตินภรจะชอบสั่งกับข้าวและอาหารจากร้านแม่นภรแกทำงานกลางคืนที่เขตแปดพอแกงัวเงียตื่นขึ้นมาเที่ยงๆบ่ายๆแกจะโทรสั่งอาหารร้านแม่ผมก่อนเลยแพรวจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งให้นภรจะตามมาเช็คบิลให้ทีหลังแล้วนภรก็จะให้ทิปค่าส่งกับแพรวตลอดนภรบอกว่าอีแพรวนะมันมายืนเรียกกูดึกๆกูนอนคุมโปงยกมือไหว้มันท่วมหัวเลยแหละ แม่ว่าคืนที่ผมไปนอนหอเพื่อนนะแม่นอนอยู่ชั้นบนคนเดียวแล้วแม่ก็ตกใจตื่นอีกแล้วเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินขึ้นลงบันได เดินเดินมาหยุดที่กลางบันไดเสียงเท้าดังเดินขึ้นลงบันไดอยู่อย่างนั้นแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหลที่หลังบ้านที่ที่ใช้ล้างจาน แม่ก็ลงมามองตรงช่องอิฐตรงชานพักบันไดแกก็เห็นว่าแพรวกำลังนั่งทำท่าล้างจานอยู่น้ำไหลจริงๆแต่ในอ่างไม่มีจานเพราะแม่ทำหมดแล้ว แม่เลยกั้นใจตะโกนลอดช่องอิฐไปว่าแพรวลูกตายไปแล้วนะแพรวอย่ามาทำแบบนี้เลยแม่กลัวนะลูกนะ ไปตามทางของลูกไม่ต้องห่วงอะไรแม่ทำเองได้นะลูกนะ พอแม่พูดจบแม่มองลอดช่องอิฐกลับไปดูอีกครั้งแพรวหายไปแล้วแต่น้ำยังไหล แม่เลยจะเดินลงไปปิดแต่พอหันหน้ามามอง แม่ว่าแพรวมายืนอยู่ตรงพื้นด้านล่างตรงบันไดที่แม่ยืนอยู่แล้วก็ร้องไห้ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป แม่ก็ยืนขาแข็งเพราะตกใจเป็นการจ้องหน้ากันจริงๆจังๆครั้งแรก แม่บอกตอนนั้นเหมือนจะได้เป็นลมแม่ก็ได้ไปปิดน้ำแล้วกลับขึ้นไปนอน ทีนี้มีคนที่รู้จักแม่ผ่านมาตอนดึกเขาก็เห็นว่าแพรวน่ะมานั่งร้องไห้อยู่ที่ม้าหินอ่อนหน้าร้านก้มหัวเอามือมาปิดหน้าแต่เขาจำได้ว่านั่นน่ะแพรวเขาก็บิดรถร้องพ่อแก้วแม่แก้วไปลั่นถนน แม่ทนไม่ไหวแล้วก็มาปรึกษากับคนรู้จักและลูกค้า เขาก็แนะนำกันว่าน่าจะลองเอาซินแสมาทำพิธีดูนะ ผมก็ไปขอร้องแม่ว่าอย่าเพิ่งทำได้ไหมผมอยากเจอแพรวก่อนตั้งแต่เธอจากไป ผมเพียงคนเดียวที่ยังไม่ได้เจอแพรวเลยพวกน้านาอาอาเขาก็มองหน้าผมแปลกๆแม่ผมก็ถอนหายใจแต่แม่ก็ยอมยั้งไว้ก่อนทีนี้ผมก็เอาเลยมากางมุ้งนอนที่ชั้นล่างจุดธูปหนึ่งดอกบอกว่าคืนนี้ออกมาสิมาเจอผมตรงไหนจุดไหนที่แม่บอกว่าแพรวออกมาผมนอนหมด ผมนอนที่พื้นชั้นล่างอยู่ห้าคืนติดๆก็ไม่ออกมาผมเลยไปไล่จับหมาดำตั้งใจจะเอาขี้ตามันมาป้ายตา เพราะมันเหลือแค่วิธีเดียวที่ผมยังไม่ลอง ผมจ้างวัยรุ่นสองคนคนละร้อยให้ช่วยผมจับหมาดำ ผมก็สมใจได้ทาขี้ตาหมาดำกับเปลือกตาผมครับ มันรู้สึกแปลกๆ แต่ผมยอม สุดท้ายก็เสียเงินเปล่าๆ เพราะไม่เจออะไรอีกตามเคย จนแม่ผมมาบอกผมว่า แม่จะเอาหมอมาทำพิธีแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว แม่บอกว่าแพรวมาเข้าฝันแม่ บอกว่าแพรวอยู่ที่บ้านนี้ได้ เพราะผมพาแพรวมา แพรวไปไหนไม่ได้ แม่ไม่รู้เรื่องแอบเอากระดูกแพรวมาไว้ในบ้านนะครับ แม่ว่าแม่ตื่นมาก็ยังงงว่าผมพาแพรวมาได้ยังไง ไม่รู้แม่ไปเอาสินแสแต่งชุดประหลาดมาจากไหน มาถึงก็เอากระจกอะไรมาปัดมาแปะเต็มไปหมด แปะไปยันชั้นบน พอไปถึงห้องผม เขาก็เดินไปแล้วชะงักตรงตู้เสื้อผ้าที่ผมซ่อนกระดูกแพรวเอาไว้ เขาหันถามผมว่า เอาอะไรมาไว้ในตู้หรือเปล่า ผมปฏิเสธไปทันที แน่ใจเหรอ เขาหันมาถามผมย้ำ ใช่ เอาเขาไปไว้วัดเถอะ เขาจะได้ไปตามทางของเขานะ ผมก็โมโหตะคอกไปว่า บอกไม่มีก็ไม่มีสิ เพราะผมคิดว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาสั่ง และนั่นเป็นสิ่งแทนตัวแพรวสิ่งสุดท้ายที่ผมมี แต่สินแสก็บอกว่าจะโกหกเขาดีกว่า ตอนนี้มีผู้หญิงวัยรุ่นสภาพเละเทะ คุดคู้ร้องไห้อยู่ข้างในตู้เสื้อผ้า ผมก็ตกใจเลิกลักถามว่าอยู่ตรงไหน เขาชี้ผมเดินไป เขาบอกนั่นไงเธอนั่งร้องไห้อยู่ ผมหันไปพูดกับแพรวรำพึงรำพันให้เธอ แต่สินแสบอกผมว่าเขาไม่ได้ยินที่น้องพูดหรอก ตอนนี้เขาก็มองไม่เห็นใครด้วย เขากำลังนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เพราะมองไม่เห็นใคร ไปไหนก็ไม่ได้ มีแค่ผมที่ต้องปล่อยเธอไป ผมเลยยอมทำตามที่สินแสบอก ให้เขาเอากระดูกแพรวไป แล้วผมก็นั่งร้องไห้ ผมก็แค่อยากเจอแพรวสักครั้งเท่านั้นเอง ผมไม่ได้ต้องการอะไรเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมพยายามจะเห็นแพรว และผมยังจะพยายามเพื่อเห็นเธอต่อไป ก็น่าเห็นใจกับเรื่องนี้นะครับผมก็จบลงไปกันแล้วนะครับ กับวันที่แฟนผมจากไปแล้วผมพยายามหาวิธีเพื่อจะได้เห็นเธอ โอ้โห ต้องยอมรับในรักครั้งนี้เลยนะครับ ผมขอชื่นชมมากครับ แต่ผมคิดว่าไม่ควรจะรั้งเขาไว้แล้วนะครับ ควรปล่อยให้เขาไปอยู่ในที่ของเขาดีกว่า สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดมีเรื่องเล่าหลอนๆรบกวนส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างเลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานตั้มชัยใจเพชรด้วยนะครับ กับผมตั้มชัยผู้บรรยาย ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ